สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีแฟนคลับอาจารย์ไพบูลย์สวัสดีสมาชิกบริษัทกฤษดาสมุนไพรประเทศไทยจำกัด วันนี้เป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์หรือการให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่าการดูแลสุขภาพสำหรับมนุษย์แล้วสำหรับคนแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะมาพูดคุยนะครับนำเสนอสาระสิ่งดีๆสำหรับการดูแลสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะคนที่เจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคโรคชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือโรคเบาหวานนะครับ เพราะคนไทยเป็นกันเยอะมากนะครับ ก็ในนามบริษัทกฤษดาสมุนไพรประเทศไทยจำกัดนะครับก่อตั้งมาก็เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ แล้วก็มีมีสองหน่วยงานด้วยกันนะครับ ภายใต้บริษัทกฤษดานี้ก็จะมีโรงงานผลิตยาแผนโบราณนะครับ โรงงานผลิตเครื่องสำอางนะครับ ในส่วนโรงงานผลิตยาแผนโบราณนะครับ ก็จะมีตำรับตำรายาแผนโบราณ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณเยอะมากนะครับ ถ้าท่านท่านใดสนใจอยากทำธุรกิจแนวนี้นะครับ ให้เข้ามาสอบถามได้ หรือโทรเข้ามาก่อนก็ได้นะครับ กิ้งก้างเข้ามาได้ทันทีเลยนะครับ ว่าสนใจการทำธุรกิจแนวนี้ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับนะครับ ในส่วนเรื่องการขึ้นทะเบียนอะไรต่างๆนะของเราค่อนข้างพร้อมนะครับสามารถ โอ อี เอ็ม ผลิตในแบรนด์สินค้าของลูกค้าได้เลยนะครับ ยาแผนโบราณจะต่างกับผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นนะครับ ยาแผนโบราณเนี่ยคนไทยหนึ่งคนไทยคุ้นเคย คุณคุณขอขอบคุณคุณจินดารัตน์นะครับ ที่กรุณากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณจินดารัตน์เป็นอย่างมากนะครับนะฮะคือผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรนะครับ คนไทยคุ้นเคย ฉะนั้นการทำธุรกิจเนี่ยมีโอกาสมากนะครับ ไม่ยากเลยในการเริ่มการทำธุรกิจ เพราะคนไทยคุ้นเคย ตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆแล้วกันนะฮะยาหม่องยาดมเนี่ยนะครับ คนไทยรู้จักแน่นอนนะครับ คนไทยรู้จักแน่นอนใช้กันเยอะมาก แล้วส่วนอื่นล่ะครับ ในด้านยารักษาโรคตัวอย่างเช่นอีกอันหนึ่งยาหอมนะผมเชื่อว่าในโลกนี้มีไม่กี่ประเทศ ไม่น่าจะถึงห้าประเทศนะครับ ที่มียาหอมแน่นอนนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยเรา ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ นะฮะ อันนึงก็คือยาหอมเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าไม่ไม่ไม่น่าจะถึงห้าประเทศในในโลกนี้ ที่มีสูตรตำรับยาหอมดีๆ นะครับเห็นไหมฮะคนไทยเราจะคุ้นเคยมาก เพราะอะไรครับ เพราะด้วยวัยเอ่อเอ่อมัชฌิมวัยคือวัยสุดท้ายแล้วคือพันผู้เฒ่าแล้วเนี่ยนะครับ คือคนที่อายุตั้งแต่สามสิบสองขึ้นไปหรือสามสิบห้าขึ้นไปหรือสี่สิบขึ้นไปเนี่ยนะครับจำเป็นต้องใช้ยาหอมทั้งหมดเลย นะครับนี่สำคัญมากๆเลยนี่คือตำรับยาไทย ความมหัศจรรย์ของยาไทยเนี่ยนอกจากคนไทยคุ้นเคยแล้วคนไทยใช้กันมา นานมากแล้ว นะครับ การตลาดก็เป็นตลาดที่ซื้อง่ายขายคล่อง ไม่ต้องอธิบายมากเกินไป นะครับ คนก็สนใจคนก็ซื้อหาไปได้ง่ายขึ้น นะครับไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นกว่าจะอธิบายกันได้อะไรต่างๆนะครับ แต่ยาไทยนะครับ ยาไทยคนไทยคุ้นเคย และเป็นสิ่งที่จำเป็น นะฮะแล้วก็ถ้ามาปรึกษาเราเราจะมีเทคนิคการใช้อีกด้านหนึ่ง ใช้ให้ถูกวิธีอย่างไรใช้ให้อย่างไรให้ปลอดภัย เห็นไหมครับ ในส่วนเรื่องโรงงานผลิตเครื่องสำอาง นะครับโรงงานผลิตเครื่องสำอางอาจารย์ก็จะเน้นเลยนะครับ สบู่ยาสีฟันแชมพูและครีมบางชนิดเท่านั้นเอง นะครับ เพราะอะไรครับสบู่ยาสีฟันนี่เป็นการตลาดที่ใหญ่มาก เป็นสินค้าที่ใช้แล้วสิ้นเปลืองใช้แล้วหมดไปขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ นะฮะ ในเรื่องการตลาด สบู่ยาสีฟันแชมพูนะครับเป็นของใช้ที่สิ้นเปลืองและหมดไป นะฮะเป็นของที่จำเป็นต้องใช้ แล้วใช้ทุกวันละหลายๆครั้ง นะครับแล้วก็